เอาสวัสดีสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน ตอนนี้ผม เพิ่งเลิกงานมานะครับ ตอนนี้มาทำงานที่ต่างจังหวัด เอ่อเลิกงาน มาถึงเมื่อกี้ เอ๊ะกล้องกล้องเอียง กล้องกล้องนี้ไม่ใช่นะครับกล้องเป็นเป็นกล้อง เป็นขาตั้งกล้องไทยประดิษฐ์ด้วยครับ ขามันอะ ขาเลเซอร์ วัดระดับทำงาน ส่วนขากล้องที่หนีบเนี่ย ซื้อมายี่สิบเก้าบาท ก็ แต่ว่าเคยลงไปแล้วอะ ครั้งหนึ่งนานแล้วเออที่ผมประดิษฐ์อันนี้ขึ้นมาคือประดิษฐ์ขาตั้งกล้องเอง เอาส่วนที่ใช้ของอุปกรณ์ที่ใช้งาน กับอุปกรณ์ที่ใช้แบบเล่นนะโอเคเรา เรามาผสมผสานประดิษฐ์นะอืมแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึง ใบเลื่อยตัดเหล็กเล็กๆผมว่าผมคิดว่าทุกคนคงเคยเห็นเนาะ เป็นใบเลื่อยตัดเหล็กเล็กๆที่ มันก็จะประมาณเท่านี้ ยาวประมาณขนาดเอ่อ อะไรปะ สามสิบ ไม่แน่ใจไม่ได้เคยวัดสักที ใบเลื่อยตัดเหล็กที่เล็กๆที่คนเขาชอบใช้เนี่ย ใช้เลื่อยมือน่ะ ก็จะมีคุณประโยชน์ของของมันนะ ส่วนมาก ก็คือตัดเหล็กมันก็รู้อยู่แล้วตัดเหล็กแต่ส่วนมากช่างบางคนก็เอามามาแปลง มาแปลงเป็นเป็น เลื่อยฝ้า เพราะใบมันละเอียดใบมันเล็กเวลาเลื่อย ก็เรียกว่าเวลาบาดฝ้าเนี่ย มันจะจะละเอียดกว่าแล้วมันจะไม่ค่อยยุ่ย แต่ก็มาเปลี่ยนแปลงประโยชน์ มาเปลี่ยนแปลงใช้ประโยชน์ได้เยอะ พอสมควร คือใบเลื่อยตัดเหล็กมันไม่ใช่ว่าใช้ตัดเหล็กอย่างเดียวนะถ้าเกิดมันแตกหักขึ้นมา เราก็เอาไปใช้อย่างอื่น เปลี่ยนแปลง คือไปว่าไปดัดแปลงไปอะไรเพิ่มเติมได้อีก ไปเพิ่มเติมได้อีกอย่างเช่นเราไปประดิษฐ์ทำโน่นทำนี่แล้วแต่ อยู่ที่ใครจะมีไอเดียสร้างสรรค์แบบไหนบ้าง อืม ทำมีดหั่นผักก็ได้ เอ่อ ไม่รู้อะไรแต่คนคิดออกอ่ะ มันแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนจะคิดได้นะ ว่าเขาถนัดแนวไหนชอบแบบไหนแต่ผมแนวผมก็รู้ๆกันอยู่นะครับ แนวของผมนะครับ แนวผมไทยประดิษฐ์แบบค่อนข้างจะ โหดแท้อย่างนี้มันไม่ใช่ดอกมันไม่ได้โหดดอก แต่ว่ามันความชอบความเคยชินหรือความชอบ ด้วยมั้งนะอืม เดี๋ยวก้มหน่อยแล้ว ไม่คอจะหลุดแล้วกล้องนะ แต่วันนี้อย่างว่าใบเลื่อยที่ผมพูดถึงเป็นใบเลื่อยตัดเหล็กนะ ไม่ใช่หักแล้วจะใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ คือหักแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ เรา ไปทำ มีดหั่นผัก มีดทำกับข้าวเล็กๆใช้พวกหั่นกระเทียมอะไรได้คมครับเหล็กดีคมนะครับ แต่ผม ไม่ค่อยไม่ได้ แต่ผมเคยทำอยู่แบบ ไม่ใช้งานแบบเหลาดินสอก็ได้ ใช้ตัดฝ้า ทำด้าม ทำด้ามไว้ตัดฝ้าก็ได้แล้วก็ เอ่อ เอ่อทำมีดเล็กๆมีมีดเล็กสั้นๆอ่ะที่มีด้ามแล้วก็ไว้เผื่อเราแกะกล่องเนี้ยตัดผ้าเทป กระดาษกาวมั่งแล้วก็อะไรอย่างอื่นสารพัดนะ ตัดกระดาษทรายก็ได้ดีอยู่ แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอไอ้สิ่งที่ผมทำนะ แต่จริงทำไว้นานแล้วสิบ สิบกว่าปีแล้ว น่าจะไม่ต่ำกว่า สิบสองปีนะผมไม่ผมไม่เคยได้เอามาให้ดูสักทีอะ แต่ก่อนผมทำไว้พกติดตัวผมใส่อยู่กระเป๋าหน้านี่แหละ อ่า เขาเรียกว่าผมเอามาเอาใบเลื่อย ที่มันที่มันหักที่มันแตกก็มาทำเป็นเป็นอาวุธ ไปป้องกันตัวอย่างคับขัน คือเล็บแมวทำแบบแบบจริงๆมันไม่ใช่เล็บแมวหรอกแต่มันเล็บมันใหญ่กว่าเล็บแมวเพราะ เหมือนคล้ายๆเล็บครุฑจะเรียกว่าเป็นเล็บครุฑก็ได้เล็บเสือก็ได้แล้วแต่ แต่ก็แต่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับมัน มันดูเล็กดูจริงๆแต่ว่า โดนเข้าไปนะครับรับรองนะครับ แต่ไม่ใช่ทำไว้ไม่ทำร้ายใครนะครับแค่ทำไว้ ป้องกันตัวเมื่อยามคับขันนะครับเพราะชีวิตคนเราทุกวันนี้อยู่ยาก เศรษฐกิจก็ไม่ดี ปัญหาก็เยอะ การงานก็ ลำบาก การใช้ชีวิตกรุงเทพนะไม่ได้อยู่สบายเหมือนบ้านนอกนะครับอยู่บ้านนอกไม่ค่อยมีตังค์ก็จริงแต่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียดเหมือนอยู่กรุงเทพนะครับอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนในเมืองหลวงอ่ะต้องมาดิ้นรนหาเงินค่าห้อง ถ้าจะกินค่าน้ำมงน้ำมันค่าโทรศัพท์ ค่าภาษีค่าพรบ จิปาถะไปทั่วนะครับอย่าคิดว่าคนบ้านอยู่คนอยู่กรุงเทพที่ทำงานเมืองหลวงนี่อย่าคิดว่าสบายนะครับ ต้องแข่งกับเวลาคือต้องตื่นต้องรีบตื่นหุงข้าวทำหุงข้าวอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานต้องขับรถเมื่อยเหนื่อย คนบางคนนั่งรถเมล์เขายังบอกว่าโอ้นั่งจนเมื่อยเมื่อยเหนื่อย แต่ถามว่าคนขับรถอ่ะ ไม่เมื่อยหรอครับอย่างผมเนี่ยผมขับรถไปทำงานคือตัวเองก็ต้องมา เอ่อรีบตื่น กินข้าวเสร็จต้องขับรถไปทำงานไปถึงก็ก็ต้องทำงานอีกมันหลายอย่างมันก็เหนื่อยนะมันไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะอย่าคิดอย่าคิดว่าคนอยู่กรุงเทพ อยู่ในที่มีค่าใช้จ่ายเยอะนะ สบายนะครับอยู่บ้านนอกสบายกว่าครับ ไม่มีตัง ไม่มีตังกินเหล้าเลาะหา รอบบ้านก็ได้กินนะครับ อยู่นี่เลาะซีซัวไม่ได้ครับโดนตีนนะครับ อืม เอาลามไปเรื่องอื่นแล้ว เอ่อผมจะมาพูดถึงอันนี้แหละเอาเอาให้ดูเลยดีกว่าพูดมากพูดยาวเลยเลยเถิดไปเรื่องอื่น เนี่ยครับ เห็นร่องเห็นรอยไหมครับ ถ้ามองไปก็เหมือน เหมือนอะไรตลับอะไรสักอย่างเนี่ย ดูดีๆนะครับ นี่เล็บครุฑ จะเรียกว่าเล็บครุฑก็ได้เล็บแมวก็คงไม่ใช่เพราะเล็บแมวมันจะเล็กกว่านี้อันนี้แบบ ได้อยู่ นี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ปืนไม่ใช่ระเบิดนะครับไม่ใช่นะครับไฟฉายนะครับจะมาส่องให้ดู อันนี้ผมพกติดตัวมา ประมาณน่าจะ ไม่ต่ำกว่าสิบสองปีครับ เพราะว่าไม่ไม่ไม่มีใครสงสัยและสังเกตนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน จริงๆผมก็ใส่กระเป๋าหน้าอย่างเงี้ยครับ กระเป๋าหน้าเสื้อ ใส่เสื้อแขนยาวใครจะไปรู้เลยมันอยู่ตรงหน้าเนี่ย ไม่เคยรู้หรอก พูดมากเอาให้ดูเลย นี่ครับ ไม่ใช่ X-Men นะครับ กลับมานี่ก็ได้ <laughs> แค่แค่จิ้มไปอย่างนี้นะครับโอ้โหถ้าไปอย่างนี้ด้วยนะครับ คนร้ายตายนะครับอันนี้ไม่ใช่อะไรไว้ป้องกันตัวจาก คนชั่วนะครับ ไว้ป้องกันตัวจาก คนชั่วๆนะครับคนชั่วๆชอบรังแกคนไม่มีทางสู้นะครับ แต่เจออันนี้เข้าไปนะครับ ตาเลือกนะครับ นี่คือประจำกายที่ผมพกบ่อย เวลาไปไหนคนไหนคนเดียว ผมบางทีผมก็ไม่ได้ใส่ตรงนี้หรอก ผม ผมซ่อนได้ ทุก เอ่อ ทุกจุดที่ผมซ่อนเพราะผมถนัด ถนัดเรียกว่าถนัดซ่อนเนี่ย ถนัดเรียกว่าถนัดซ่อน นะครับเดี๋ยวให้ดูไม่ได้ไปใช้ซ่อน แต่กลัวกลัวจะกลัวกลัวว่าจะไม่เชื่อเป็นไปเรื่อยตัดเหล็กนะครับ ดูฟันนะครับ นี่ครับ สังเกตเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับ ข้างหลังเนี่ยข้างหลังข้างหลังมันเป็นฟันยังเป็นฟันเลื่อยอยู่นะครับแต่ฟันข้างหน้าเนี่ยเป็นคมนะครับ ฟันข้างหน้านี่ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นเป็นคมมีดนะครับ ฟังเสียงเอาครับ เดี๋ยวจะหาอะไรตัดให้ดูนะครับ นี่คือคือสิ่งเหลือใช้ที่ถูกทิ้งขว้าง เรามาทำเป็นต่อยอดเป็นประโยชน์ได้นะครับเราไม่ต้องไปใช้งานจริงก็ได้เราทำโชว์หรือทำไว้ป้องกันตัวก็ได้หรือทำ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ เอ่อ มันใช้ประโยชน์ได้เยอะอยู่ที่คนจะคิดเป็นผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิด หลายแบบอย่างคิดแค่ไม่กี่อย่างไม่กี่แบบ เดี๋ยวเอา ให้ดู แต่ไม่ได้รับคมแต่ไม่ได้รับคมมากมันเป็นมีดโกนนะ ธรรมดาวะนะ ธรรมดาครับ ต่อยไปนะเปรี้ยงนะครับ ไว้ป้องไว้เดินป่าก็ได้ไว้ป้องกันตัวเข้าป่าลึกเผื่อเสือเผื่ออะไรเนี่ย มันใช้เล็บตะปบเราเราก็ใช้เล็บของเรานี่แหละตะปบคืน ได้ หน้าตาให้อยู่เนาะ จริงๆหน้าไม่ตาไม่ได้โหดหรอกใจไม่ได้โหดหรอก หน้าตาอาจจะเหมือนโหดๆ แต่ก็ไม่โหดเท่าไหร่หรอก เป็นแนวแบบพี่บ้า หรือหมอผีหรือ เจ้าของเวทประมาณนั้นก็ได้ แล้วแต่คนจะมองนะครับ โอเคนะครับวันนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ ช่องของช่างเวทไทยประดิษฐ์นะครับ เรื่องราวบางอย่างผมก็ประดิษฐ์ประดอยได้ผมก็จะมาเอาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ระหว่างวันเวลาช่วงนึงที่ผ่านมาผมไม่ชอบประดิษฐ์ประดอยก็ค่อนข้างมาก แต่ว่าบางอย่างก็ลืมลืมลืมเอาให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจาก ส่วนอื่นๆที่เคยลงไปแล้ว เพราะว่าผมทำงานด้วยไม่มีเวลาช่วงนี้ก็ยังเลิกงานมาก็เพิ่งเอามาให้ลงให้เพื่อนแต่จริงเราอยู่กับผมมานานแล้วเนี่ย ก็ลืมเพิ่งนึกได้วันนี้เอ้ยนึกเพิ่งนึกได้เมื่อวาน เลยเอามาให้เพื่อนดูนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอบคุณทุกท่าน ทุกคนที่ติดที่คอยติดตาม อยากดูอยากรู้เรื่องของผมนะครับ ว่าผมเป็นคนแบบไหนผมเป็นได้หมดนะครับ ผีบ้าผีบอ หรือหมอผีหรืออะไรแล้ว นั่นแหละเป็นได้หมดเลยใน เป็นได้หมด เป็นนักบู๊ก็ได้ เป็นนักสู้ก็ได้เป็นนักบ้าก็ได้เป็นนักบิดก็ได้ เป็นผีบ้าก็ได้ เป็นได้หมดเลยอยู่ที่ผมจะเป็น <laughs> คำคำเล็กๆน้อยๆก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผู้ติดที่ติดตามและดูแลได้ดูช่องผมแล้วก็ ฝากขอบคุณทุกท่านที่สนใจในเรื่องราวผมอยากรู้เรื่องราวของผมนะ ผมขอขอบคุณทุกท่านไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าคนเก่าที่ติดตามอยู่หรือคนใหม่ที่กำลังอยากติดตามนะครับ ผมฝากขอบคุณทุกท่านที่อยาก อยากอยากอยากดูอยากรู้ว่า ผมมีความสามารถมีความรู้อะไรบ้างนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกพี่พ้องน้องๆเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีสติปัญญา ในทางที่ถูกนะครับ ขอให้ทุกคน โชคดีพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เป็นไปได้หมดทุกข์หมดโศกไปเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ จุ้งกะ แค่นี้ก่อน